ผมเพิ่งรู้ว่าแฟนมีปมจะคบต่อหรือ
มีปม
มีปมในใจจะคบต่อหรือเลิกดีแต่ปมนี้น่าสนใจมาก
อ๋อ ไม่ใช่ปมทางกายภาพนะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นปมทางจิตใจของแฟนสาวนะคะ
<laughs> อ่าฮะ
เล่ามาอย่างนี้บอกว่าผมอายุ 24 ปีครับ
อืม
แฟนก็อายุเท่ากัน
ครับ
แล้วก็เราจะตกลงแต่งงานกันอีก 2 ปีข้างหน้า ตอนนี้กำลัง
อืม
สร้างฐานะกันอยู่ มีความสุขมากเลยค่ะ แต่ปัญหาคือผมเพิ่งรู้ว่าแฟนเคยถูกแฟนเก่าขืนใจ
อืมฮึ
แล้วก็ตอนนี้ตอนที่ผมได้ยินเนี่ยแทบช็อก และแฟนผมก็มีภาพนั้นวนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันทำให้เธอเจ็บปวดมากๆเลยครับ
อืม อืมฮึ
ผมทั้งรักและสงสารเธอมาก แต่อีกใจก็กลัวว่าถ้าทางบ้านของตัวเองรู้แล้วจะไม่ให้แต่งงานกัน
ครับ
ผมควรจะทำยังไงดีครับ
ก็ในส่วนที่กังวลว่าทางบ้านรู้แล้วจะไม่ให้แต่งเนี่ยก็ไม่ต้องบอกนะครับมันไม่ใช่เรื่องเราเคยไปขับรถชนใครมาไม่เห็นต้องประกาศเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับก็ไม่ต้องบอกในจุดนั้น
ค่ะ
นะครับ คือมันคงไม่ต้องมีสัมภาษณ์กันก่อนแล้วนะว่าเคยทำงานที่ไหนมา
<laughs> เคย
อะไรเงี้ยไม่มีใบ
<laughs>
recommend จากเจ้านายเก่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ทางบ้านจะรู้ไหมไม่ใช่ประเด็น
อืม
ส่วนเรื่องปมในใจเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้ อันนี้เท่าที่รู้เนี่ย
ค่ะ
จากเทียบกับที่หมอทำงานมามีบางคนปมลำบากกว่านี้เยอะ
อ๋อแต่ก็แก้ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ แก้กันได้นะครับตราบใดที่ยังมีชีวิตเนี่ย
ค่ะแล้วปม
มันปรับความคิดกันได้เสมอแต่ว่าในแง่ที่ว่าปมที่คุณรู้ว่า
<laughs> อืม
แฟนคุณเจอเนี่ยจริงๆก็เป็นอะไรที่เจอได้
ค่ะ อืม
นะครับมีบางคน ถูก พ่อแท้ๆล่วงเกินก็มี
อ๋อ
นะครับอย่าเจอญาติผู้พี่เจออะไรหรือทางผู้ชายเองเคยโดน กระเทยข่มขืนล่วงเกินก็มีนะแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นความฝังใจ
อืม ค่ะ
นะครับมันเป็นเรื่องที่เอ่ยปากลำบาก
ค่ะ
การที่เขายกเรื่องนี้มาพูดกับเราแสดงว่าเขาเริ่มเห็นว่าความสัมพันธ์มันชัดเจนเขาเริ่มมั่นใจขึ้น
อืม ค่ะ
ว่ากล้าบอกไปแล้วคุณจะยอมรับเขา
อืม
นะครับก็สะท้อนถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ละที่อีกฝ่ายนึงจะเปิดใจ
ค่ะ อืม
ทีนี้เรื่องปมเนี่ยต้องก่อนอื่นต้องเข้าใจกับว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
เหมือนกับเราเคยมีประสบการณ์แย่ๆที่ไหนเราก็อาจจะไม่อยากไปที่นั่นอีก
ใช่ค่ะ
เคยไปขับรถชนเราอาจจะไม่กล้าขับรถไปช่วงนึง
ค่ะ
หรืออาจจะไม่กล้าทั้งชีวิตเลยก็มี
อืม
นะครับเคยขึ้นเครื่องบินแล้วมันลำบากลำบากก็อาจจะกลัวเครื่องบินไป
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยครับซึ่งอาจจะตรงนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางเพศ
ค่ะ
เวลามีเพศสัมพันธ์ไอ้ตรงนั้นมันอาจจะผุดขึ้นมา
ค่ะ
หลอกหลอน
ค่ะ
แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะลำบาก
ค่ะ
อีกนะครับแต่ไอ้ปมตรงนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกลไกที่สำคัญของจิตใจเหมือนกันว่า
ค่ะ
มันเหมือนการเรียนรู้แต่เผอิญยังเรียนรู้ไม่สมบูรณ์
อืม อืมค่ะ
เหมือนดูหนังแล้วไม่จบ
ค่ะ
คือดูแล้วถึงฉากแย่ๆปุ๊บหยุด
เปลี่ยนไปเลย <laughs>
ไม่ได้ดูจนจบว่าแล้วสุดท้ายนางเอกก็เรียนรู้ชีวิตพลิกผันมาอะไรยังไงนะมันเรียนรู้มันเป็นอะไรที่ดีที่เราอยากจะเรียนรู้แต่ว่าการเรียนรู้มันไม่สุด
แล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้จะช่วยแฟนสาวแล้วก็ช่วยตัวเองในอนาคตได้ยังไงคะคุณหมอ
ครับในขั้นต้นนะครับถ้ามีปมเรื่องทางเพศเนี่ยในขั้นต้นอย่าคะยั้นคะยอ
อืม
อย่าไปพยายามฝืน
ค่ะ
นะฮะเพราะฝืนปุ๊บมันก็ไปเข้ารอยเดิมว่าเป็นการพยายามจะไปล่วงเกิน
อืม ขืนใจอีกค่ะ
นะแล้วก็ผู้ชายก็มาเห็นแต่ผู้หญิงเป็นเครื่องระบายทางเพศ
อืม
นะครับการเห็นอกเห็นใจว่าเรารู้ว่าเขาลำบากเรายอมรับเขาในจุดนั้นไม่วิพากษ์วิจารณ์กับประสบการณ์เก่านี่โอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนปมตรงนั้นนะครับถ้าลำบากตรงนี้จริงๆก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ
มืออาชีพมาช่วยเป็น
ก็อาจจะพาไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาหรือว่าคนที่สามารถทำจิตบำบัดให้คำปรึกษาได้ที่เขามีเทคนิคตรงนั้นก็แค่พาไปก็ได้
นักจิต ค่ะ ค่ะ
ทำเองไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะคนเราเชี่ยวชาญต่างกันหมอก็ซ่อมรถเองไม่เป็น
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะมีทางออกเสมอนะคะเอาละค่ะเราไปต่อกันที่สายโทรศัพท์จากกาญจนบุรีกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณนิคะเชิญเล่าคำถามเลยค่ะ
ครับผม ครับอ๋อมีโทรมาแล้ว ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะคืออยากจะเรียนถามคุณหมออะค่ะคือดูแลผู้ป่วยเป็น
ครับผม
schizophrenia ค่ะ
ฮะ schizophrenia
เป็นลูกสาวอะค่ะแล้วใช้ยาเซเลคอลอยู่อะค่ะ
ครับผม ยาชื่ออะไรนะครับ
เซเลเคิลค่ะ
เซเลเซลเอ
กินเพื่ออะไรคะ
หมอ
อืมหมอบอกว่าไปปรับ
เป็นชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ไปปรับ
อ่าสารเคมีในสมองประเภทนั้นอ่ะครับโอเคครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ปรับสารเคมีในสมองอะค่ะ อืมคือไม่ทราบว่าถ้าทานยาตัวเนี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเขาจะมีบุตรเนี่ยจะมีได้ไหมคะ
อ๋อยาของโรค schizophrenia เนี่ยไม่รบกวนต่อการตั้งครรภ์นะครับ
เป็นโรคอะไรคะคุณหมอ
มันเป็นโรคทางสมองชนิดหนึ่งนะฮะผู้ป่วยอาจจะมีอาการเข้าใจผิด
อ๋อ
เหมือนกับบางทีก็จะเชื่ออะไรไปหรือว่าเหมือนกับมีเสียงใครมาคุยด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะคือแล้วผู้
อ๋อ
แต่
แล้วผู้ป่วยจะมีอาการที่ว่ามีหวาดระแวงแบบ
อาการจะหลากหลาย ครับ
อืม
เพราะว่าเขาจะคิดว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรซึ่งมันไม่ใช่ความจริงแต่ว่าใจเขาเชื่อคือสมองมันสร้างเรื่องขึ้นมาก็ต้อง
ไม่เชื่อใจใครเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซ่อมนะ
อ๋อ
คือเขาหายเป็นปกตินะคะคุณหมอเหมือนปกติทำงานได้ปกติแต่
ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้ยา ครับดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ ครับ
ค่ะ
เวลาเราพูดอะไรเหมือนว่าเตือนหรืออะไรเนี่ยเขาจะว่า
ดีครับ
เขาจะคิดว่าคนว่าเขาอยู่ตลอดอะค่ะ
ครับเขาอาจจะมีเสียงแว่วนะครับคือเป็นพูดมีได้ยินเสียงคนพูดไม่เห็นตัวนะครับคือเรื่องการตั้งครรภ์ในผู้ป่วยเนี่ย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับยานะครับหมอยืนยันให้ได้ว่าสามารถตั้งครรภ์ได้นะครับเพียงแต่ยาบางชนิดบางตัวมันก็อาจจะรบกวนกับระดับฮอร์โมนซึ่งอาจจะทำให้ตั้งครรภ์ยากหรือว่าวุ่นวายนิดนึงก็ควรจะปรึกษากับแพทย์ที่ดูแลอยู่ประจำนะครับว่าจะตั้งครรภ์ได้ไหม
คือไปเวลาพบแพทย์ต้องไปกันสองคนแล้วคือจะพูดอะไรไม่ได้คือต้องนั่งเฉยเขาจะเป็นคนหวาดระแวงกลัวจะว่าเขาอยู่ตลอด
ครับผม แล้วเรื่องตั้งครรภ์นี่เจ้าตัวเขาอยากเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
คือลูกนี่อายุมาก30กว่าแล้วก็อยู่กันสามคนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรก็คือหวังว่า
ครับ อ๋อแล้วเขามีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อถ้างั้นเรื่องตั้งครรภ์ก็คงเป็นประเด็นทีหลังนะครับคงต้องหาแฟนก่อนนะครับ
ก็คือหวังไว้ว่าอาจจะมีคนมาดูแลเขาเมื่อพ่อแม่ไม่มีแล้วว่าเขาอยู่กันแค่สามคน
อ๋อครับ คุณแม่ก็คงห่วงตรงนี้นะ
ห่วงมากค่ะ
ครับเรื่องคือผู้ป่วยสามารถมีครอบครัวมีบุตรได้ครับตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าการรักษามันต้องเต็มที่ก่อน จนทำให้เขาอยู่ได้แล้วคนที่จะมาอยู่กับเขาก็สามารถอยู่กับเขาได้อย่างโอเคก่อนเพราะถ้าเขายังระแวงระแวงอยู่ใครเข้ามาก็คงตกใจแล้วก็อาจจะไม่สามารถยอมรับเขาได้จริงไหมครับนั้นในขั้นต้นคือการรักษาต้องเต็มที่ก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วส่วนที่คุณแม่ห่วง
แต่ตอนนี้เขาทำงานได้ปกติหมดทุกอย่าง perfect หมดทุกอย่างแล้วนะคะ
ดีครับ ครับส่วนที่คุณแม่ห่วงเนี่ยว่าแล้วอีกหน่อยใครจะเลี้ยงดูหรือดูแลตรงนี้เนี่ย
อืม
ใช่ค่ะเพราะเราไม่มีญาติเลย
หมอ ครับหมอว่าถึงตรงจุดนั้นเนี่ยบางทีมันก็คงต้องมีลู่ทางกันไปแต่การห่วงไปในอนาคตเนี่ย มันกลับทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุขนะครับ
อืม
ตอนนี้กลายคุณแม่อาจจะเป็นทางจิตขึ้นมาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแต่หมอเห็นใจผู้ดูแลนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรารู้กันว่าในโลกทางสุขภาพจิตเนี่ย มีใครสักคนในบ้านเป็นคนเนี่ย มันทุกข์กันทั้งบ้าน นะครับแล้วประเทศเราเนี่ย เรื่องระบบการให้บริการต่างๆมันยังไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นญาติคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวเนี่ยต้องทำงานหนักมากที่จะดูแลตรงนี้ในวงการแพทย์เรารู้กันดีว่าจริงๆผู้ดูแลหลักเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมอหรือพยาบาลแต่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะคอยเฝ้าดูอยู่
ค่ะแล้วคุณหมอคะจะมีคำแนะนำยังไงให้กับคุณแม่ที่ดูลูกอยู่ตอนนี้ไม่เกิดความวิตกกังวลมากหรือว่าเหมือนจะโอ้โห
นะครับ
โลกจะแตกแล้วตอนนี้
คือในคนไข้แต่ละรายเนี่ย
ค่ะ
มุมด้านปัญหามันต่างกันไป
อ๋อ
หมอคิดว่าโดยง่ายที่สุดเนี่ยคือคุณแม่ต้องคุยกับเจ้าของคุณหมอที่รักษาอยู่ประจำ
ค่ะ
นะครับเพราะจะรู้เรื่องของคนไข้ดี
ค่ะ
และหมอเนี่ยถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตแพทย์นะครับเราก็รู้ว่าญาติคงเครียดเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ญาติขอคุยด้วยเนี่ยเรายินดีและเรามองว่าญาติเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาเลยเพราะฉะนั้นเข้ามาเลยนะครับบางทีอยากเจอด้วยซ้ำคนไข้บางคนนัดและญาติไม่ค่อยยอมมาก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs>
นะครับ
ค่ะ
ค่ะคือคุณหมอคะคือ
เข้าไปคุยได้เลยครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าไปคุยกับคุณหมอที่รักษาเขาได้เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพอะค่ะเขาจะระแวงว่าจะไปพูดเล่าอะไรให้หมอฟังนะคะคือไป
อืม อ๋อ
อ๋อ
เวลาไปพบแพทย์ต้องไปด้วยกันนะคะ
งั้นถ้างั้นต้องเข้ามาพร้อมๆกัน คือมาเข้าไปด้วยกัน
คือเข้าไปด้วยกันแล้ว พอไปจะคุยแล้วเขาไม่ให้เราคุยเลยค่ะ
ครับงั้นก็อาจจะต้อง ขอคือคุณขอคุณหมอตรวจคุณแม่ขึ้นบัตรเป็นชื่อคุณแม่ต่างหากเลยคุณแม่บอกคุณแม่ก็เครียด
เออ
คุณแม่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน แล้วก็คุณแม่คุยต่างหากไป
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ก็คือเป็นคนไข้อีกคนหนึ่งเลย
เขา คงไม่มาลิดรอนสิทธิ์กันนะครับแต่ในขั้นต้นจะบอกคุณแม่ไว้ก่อนว่าที่คุณแม่ทำอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆลูกได้รับการรักษานะครับเขาทำงานทำการได้มีรายได้นะส่วนเรื่องในระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องดูกันไป
<laughs>
นะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะโลกนี้ คนเราอายุสั้นอายุยาวไม่ต่าง มันต่างกันไปนะครับบางทีเราอาจจะยาวกว่าเขาก็ได้นะครับแต่คิดตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่เอาอนาคตมาคิดปัจจุบันเนี่ยขาดทุน
ค่ะ
เพราะยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเลยแต่ตอนนี้ทุกข์แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะครับนะถ้าเราไปกู้เงินล่วงหน้ามาใช้อันนี้อาจจะกำไรนะฮะไปกู้ความทุกข์มาถมตอนนี้เนี่ยขาดทุนแน่ๆนะครับคุณแม่
ค่ะ
คือแล้วเราจะเรียนถามคุณหมออีกข้อหนึ่งอะค่ะ
ครับ
คือว่ายานี่เขาจะต้องทานจนตลอดชีวิตไหมคะ
โดยมากอาจจะต้องกินในระยะยาวมากนะครับอาจจะตลอดชีวิตแต่ถ้าในคนไข้ที่รีบรักษาคือเจอป่วยตั้งแต่ต้นๆแล้วก็อาการไม่หนักนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่หยุดยาได้แต่ก็หลายปีอยู่ตรงนี้คุณแม่คงต้องถามกับหมอที่รักษาเขานะครับเพราะหมอนี้หมอไม่รู้ข้อมูลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่ก็ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะคะแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็ดูแลลูกไปในตัว
อันนี้จำเป็นมากเลย
แล้วที่สำคัญอย่าคิดถึงอนาคตมากไม่งั้นคุณแม่จะกุ้มนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับความทุกข์นี่มันดอกเบี้ยแพงนะ ไปเอามาใช้ล่วงหน้านี่แย่เลย
<laughs> แล้วอีกอย่างมันจะเอาทุกข์ออกจากตัวนี้มันยากมากเลยนะคะคุณหมอบางคนกลายเป็นอยู่ในวังวนของความทุกข์เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องมองออกนอกปัญหาบ้างอย่าเอาตัวเองจมอยู่ในปัญหาอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าพูดแบบธรรมะธรรมะเลยนะฮะทุก
ค่ะ
ที่บอกไม่รู้จะเอาทุกข์ออกถ้าดูดีๆมันไม่ได้อยู่ในตัวเราเราไปคว้ามันเข้ามา
โอเคค่ะ
หยุดคว้าก็ไม่ต้องเอาออก
ค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตจะมีความสุขได้ขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ